ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆท่าน วันนี้ รายการรายการไทยสไตล์ช่วง ธรรมะสวัสดีก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นศาสนาประจำ ชาติไทย เรา นับถือพระพุทธศาสนามา ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย ปีแล้วแล้วเราก็ถือ ความคุ้นเคย กับหลักคำทางสั่งสอนโดยเฉพาะ ถ้าพูดถึงพุทธศาสนาเนี่ยเราก็จะพูดเรื่อง บุญการทำบุญ การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา แต่โดย หลักความจริงแล้วพอเราพูดถึงเจาะจงว่าเออพระพุทธศาสนามีสิ่งสำคัญสูงสุด บางทีเราก็งงไม่รู้ว่า อะไรเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด บางทีเราก็ไปว่าพระพุทธเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดบางทีก็เราก็บอกว่าพระธรรมคือคำสั่งสอนเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด สิ่งที่เราตอบสิ่งที่เราคิดก็ถูกไม่ผิด แต่ถ้าเราจะพูดกันโดยรวม ว่าสิ่งสำคัญสูงสุดทางพระพุทธศาสนาก็คือ พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ พระพุทธก็คือ พระพุทธเจ้า ผู้ตั้งพระพุทธศาสนา ทรงอนุญาตให้มีการบรรพชาและอุปสมบทนะพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีคุณนานับประการแต่ที่เรา มักจะกล่าวถึงคุณโดยพระองค์โดยย่อๆนั่นก็คือพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ คุณทั้งสามประการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระปัญญาธิคุณคือปัญญาในการตรัสรู้ พระบริสุทธิคุณทำให้พระองค์ได้บริสุทธิ์ ปราศจากอาสวะกิเลสต่างๆและที่สำคัญที่สุดคือพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงนำหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ตรัสแล้วรู้แล้วเนี่ยมาเผยแพร่ เนี่ยเป็นคุณของพระพุทธเจ้าโดยย่อๆต่อไปสิ่งสำคัญสูงสุดของพระพุทธศาสนาก็คือหลักธรรมคำสั่งสอน ซึ่งมีมากเพราะพระองค์ใช้ระยะเวลาถึง สี่สิบห้า ปีในการสั่งสอนอบรมเวไนยชนเวไนยสัตว์ต่างๆ ผู้ที่มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือพบคำสั่งสอนของ มา รับฟังคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมีหลากหลาย แต่ที่เรานำมาบอกมามาบอกเพื่อง่ายแก่การจดจำง่ายแก่การนำไปปฏิบัติเนี่ย เราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆเขาเรียกว่าโอวาทสาม ก็คือห้ามไม่ทำความชั่วทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจของเราให้ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง หลักธรรมทั้งสามประการหรือโอวาททั้งสามประการเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอริยสัจเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตานะก็รวมอยู่ในโอวาททั้งสามเนี่ย วิธีการที่จะ ประพฤติปฏิบัติไปตามโอวาท ทั้งสามนะให้เป็นไปตามโดยปกติที่เรารู้กันก็คือให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเป็นหลักธรรมคำสอนสอนของฆราวาสญาติโยมโดยทั่วไปส่วนพระสงฆ์ก็จะมีเรื่องของศีลสมาธิปัญญา เมื่อเราหลักธรรมคำสอนนั้นมาประพฤติปฏิบัติก็ทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำนะผู้ที่มีปัญญาหรือมีสัมมาทิฏฐิ ก็เรียกว่าสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์เรียกว่าบุญหรือกุศล นี่ก็คือในส่วนของพระธรรมสิ่งสำคัญสูงสุดประการที่สามก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือหมู่ชนที่ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี ฟังธรรมจากพระอริยสาวกก็ดีเมื่อฟังธรรมแล้ว เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส ขอเข้ามาบูมาอยู่ในหมู่ในคณะเรียกว่าขอบวชในพระพุทธศาสนา ศึกษาหาความรู้นำหลักธรรมคำสั่งสอนไปปฏิบัติ จนกระทั่งสามารถที่จะบรรลุธรรมหรือเข้าถึงธรรมได้ แล้วก็ บอกต่อเผยแผ่ หลักธรรมคำสั่งสอน มาจนกระทั่งทุกวันนี้ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ไหว้พระกราบพระทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ นะเป็นที่พึ่งของเรา พุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่เรียกว่า ไม่ใช่เป็นเทวนิยมเขาเรียกว่าอเทวนิยมก็คือ สามารถที่จะมนุษย์สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ให้สมบูรณ์นะให้สมบูรณ์ก็คือศักยภาพของมนุษย์นั้นสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ให้เกิดปัญญาให้เกิดภูมิความรู้ต่างๆโดยอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาถ้าเป็น สิ่งสำคัญ ที่ทำให้พระพุทธศาสนาอยู่ได้นั่นก็คือ พุทธบริษัทอันมี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกบาสิกาทั้งสี่เนี้ย เป็นผู้ประคับประคอง ไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่งนะที่จะเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้ ภิกษุเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ที่จะคอย ศึกษาเอาหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นมาเผยแผ่ให้บริษัท ที่รองลงมาคืออุบาสกบาสิกานั้นได้รู้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาว่าท่านวางหลักธรรมคำสั่งสอนข้อปฏิบัติไว้อย่างไรเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจะตั้งอยู่ได้ โดยถาวรก็อาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนเป็นเหมือนกับศาสดาแล้วก็มีผู้ที่ปฏิบัติตามก็คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระพุทธศาสนาก็จะตั้งอยู่ได้ ยั่งยืนนั่นก็คือความสำคัญสูงสุดก็คือ พระรัตนตรัยสิ่งที่จะทำให้พระพุทธศาสนาตั้งอยู่ได้นั้นก็คือพุทธบริษัทสี่คืออุบาสกอุบาสิกา ขอเจริญพร
ปิดทอง กราบหลวงพ่อพุ่ม คุ้มภัยจีนไทยทั้งผอง เขตแขวงญาติโยมจอมทองคล้องใจ ด้วยแรงศรัทธา